สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าเราก็จะวนกลับมาเจอกันในทุกๆปีนะครับ ก็จะพยายามทำเป็นประจำนะฮะ ตราบใดถ้าเกิดผมยังมี กำลังมีเรี่ยวแรงนะฮะ มีจังหวะเวลาที่พอเหมาะพอเจาะในการที่จะทำนะครับ ก็อยากจะทำ โหมดนี้ทุกๆครั้งทุกๆปีนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่วันประกาศผลรางวัลออสการ์นะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะจัดในวันที่สาม จะบอกว่าต้องบอกเป็นวันที่สองเดือนมีนาคมนะฮะ ในเวลาสหรัฐ แต่จะเป็นเช้าวันที่สามมีนาคมในเวลาประเทศไทย ต้องแจ้งข่าว อาจจะเป็นข่าวในเชิงที่ดีหน่อยนะครับ สำหรับคนที่เรียกได้ว่ามีสตรีมมิ่งใช้บริการของทาง Disney Plus Hotstar อยู่แล้วนะครับ คุณจะสามารถดูการถ่ายทอดสด ได้เลยนะครับ ผ่านในรูปแบบของ Disney Plus Hotstar นะครับก็ถือว่ามาช่วยประชาสัมพันธ์ในอีกทางหนึ่งนะครับผม แต่ขณะเดียวกันใครถ้าเกิดโอเค ตอนนี้ก็ยังมีช่องทางในแนวที่ว่าไปดูในโรงภาพยนตร์ก็มีให้กิจกรรมนี้ให้ดูนะครับ ไปดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็คนที่มี True Vision อยู่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถดูได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการ forecast นะครับ การทำนายผล จากรายชื่อของผู้เข้าชิง ซึ่งผมจะโฟกัสหลักๆอยู่ที่ หก สาขาใหญ่สุดของ ออสการ์มาตลอดนะครับ ก็คือผู้กำกับยอดเยี่ยมนักแสดงทั้ง สี่ รางวัล และจบด้วยภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับผม ขอมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับโหมดแรกที่เราจะมา วิเคราะห์กัน แล้วก็จะเรียกว่าวิเคราะห์ไหมก็อาจจะระดับหนึ่งแล้วกัน ผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ลึกขนาดหรอกแต่เอาเป็นว่ามันจะเป็นการทำนายผลเดาอะแหละ เหมือนเป็นการเล่นเกมสนุกๆอะเนาะในแต่ละปีอะไรเงี้ยฮะว่าใครน่าจะได้รางวัลกลับบ้านนะครับ Best Achievement in Directing นะครับผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับประกอบรายชื่อด้วย ห้า ท่านก็คือ Betty Kobe จากทาง The Brutalist นะครับ Jacques Audiard นะฮะจาก Emilia Perez สะกดถูกหรือเปล่าต้องขออภัยถ้าเกิดผิดนะครับชอนเบเกอร์จาก Anora นะครับคอร์ดี้ฟากายจาก The Substance นะครับแล้วก็เจมส์แมนโกจาก A Complete Unknown นะครับ อันนี้เรา ผมเองต้องใช้คำว่าผมเองดูมาแล้ว สี่ เรื่อง สี่ ผลงานผู้กำกับ ยกเว้น Emilia Perez ที่ ยังไม่มีให้ดูนะครับ ก็ไม่รู้จะดูยังไงเหมือนกันนะครับ ก็เลยอ่ะเราตัดสิน อาจจะเรียกว่าอันนี้อาจจะมีเรื่องน้ำหนักของความส่วนตัวด้วยนิดหนึ่งนะครับ กับ ความเป็นไปได้ของทิศทางที่ผู้กำกับคนนี้น่าจะได้รางวัลนะฮะ ส่วนตัวผมเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดให้ถามใจว่าผู้กำกับที่อยากให้ได้รางวัลนะ ผมก็คิดว่าคอร์ลี่ฟากายจาก The Substance ก็เหมาะสมนะฮะ คือทำภาพยนตร์ได้แบบบ้าพลังบ้าคลั่งมากนะครับ แต่ก็มีสาระแก่นที่มันโอ้แข็งแรงเอาเรื่องเลยนะครับ แต่ ผมแค่รู้สึกว่า The Substance เนี่ย ถ้าเกิดน้ำหนักเทียบกันระหว่างสาขาผู้กำกับกับสาขางานบทที่โคราลี่ก็ได้เข้าชิงเหมือนกันเนี่ย ผมอาจจะ balance น้ำหนักไปทางฝั่งงานบทซะมากกว่านะครับ เพราะงานบทก็ไปได้รางวัลจากคานส์มาได้รางวัลจากหลายๆที่มาอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าเกิดออสการ์จะเลือกให้ คอราลี่สมหวังก็อาจจะเป็นงานบทซะมากกว่านะครับ บทดั้งเดิมยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนคนอื่นๆ เจมส์มันโก ผมว่า Complete Unknown ถามว่าทำงานออกมาได้ดีมากไหมก็ดีแหละ แต่ มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมยัง รู้สึกว่ามันยังไม่เปล่งประกายขนาดนั้นใช้คำนั้นแล้วกันนะฮะผมว่าตอนเจมส์มันโกทำ Walk the Line นี่ยังคงแบบ ยังมียังมีความแบบ โชว์ performance ที่อาจจะดูดูดีกว่านี้นิดนึงแล้วกันนะฮะ <laughs> นั่นก็เป็นเรื่องอดีตนะครับ อ่ะชอนเบเกอร์อโนล่า คือเอาจริงผมก็คิดว่าผู้กำกับคนนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดในในรายชื่อทั้งหมดเนี่ยผมลุ้นคนนี้มากสุดนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาทำงานดีๆมามากมาย Florida Project นะฮะที่ผมก็ชอบมากๆเลยแหละ แต่ความจริงถามว่าผมดูหนังเขารู้เรื่องไหมก็คงไม่หรอกนะ แล้วก็มาดูเรื่องอโนรานี่แหละอโนราอโนรามันก็ดีมากเหมือนกันนะ ผมก็เลยแอบแอบเชียร์ใช่ว่าแอบเชียร์ชอนเบเกอร์ได้รางวัลแล้วกัน แต่คนที่น่าจะจบ รางวัลนี้ผมกลับคิดว่าน่าจะเป็นแบรดลีย์โคเบจาก The Brutalist นะครับ ด้วยความที่ คุณทำหนัง โอเค ผมว่าฮอลลีวูดน่าจะให้ความยกย่องในเรื่องของการทำหนังที่มันภาพ epic มากๆ ดูยิ่งใหญ่ดูอลังการมากๆ แต่คุณ save โดยการใช้ทุนระดับไม่เกิน สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งโอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะกับ การที่ทำงานออกมาแล้วมันดู grand ดูดูดูภาพดีดูภาพดูดีขนาดนั้นอะใช้คำนี้แล้วกันดูดีขนาดนั้นอะ ผมว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งและขณะเดียวกันในด้านของการกำกับทางด้านการแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าการแสดงแต่ละการแสดงก็ทำออกมาได้อย่างเข้มข้นนะครับ ถึงแม้ว่าผมพูดตรงๆในภาพรวมของหนังเนี่ยผมเองอาจจะยังไม่ได้ชอบหนังมากเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เป็นหนังที่โอเคเรื่องหนึ่งนะฮะแต่แค่คิดว่าถ้าเกิดผู้กำกับจะได้ผมคิดว่าเบดี้น่าจะได้ในเรื่องนี้ไปนะครับผม อ่ะมาที่สาขานักแสดงสมทบ บ้างนะครับคราวนี้จะเป็นสมทบหญิงก่อนนะครับ จะมีประกอบรายชื่อไปด้วยโซอีซาดานาจาก emilia perez นะครับอารีนากันเดจาก Wicked Part วันนะฮะอิซาเบลล่าโรเซเลนีจาก conclave นะครับโมนิก้าบาเลโลบาบาโลจาก A Complete Unknown แล้วก็เฟลิซิตี้โจนส์จาก The Brutalist นะครับผม ก็ ตอนนี้ เท่าที่ผมเห็นนะฮะเหมือนทิศทางจะไปทางเดียวกันหมดเลยนะฮะ อารีนากันเดชื่อนี้ไม่ค่อยมานะครับมอนิก้าโบเลโลนี่คือมาแบบโอ้โหมาแบบน้องใหม่มากๆ คิดว่าน่าจะไม่ใกล้เคียงแน่ๆอิซาเบลล่าลาเซเรนีก็คือเป็นมือเก่าคนหนึ่งนะฮะนักแสดงเก่าคนหนึ่งเลยแหละนะครับ แต่ก็อาจจะ ไม่รู้ผมก็ยังพวกความยังไม่ดู conclave อะเนาะเลยยังไม่รู้ว่าบทมันส่งขนาดไหนเลยยังบอกอะไรไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากที่ conclave ยังไม่ทันฉายในบ้านเราในตอนนี้นะครับแล้วก็ The Brutalist อ่ะผมว่าโอเคมันก็เป็นบทสมทบที่ที่ทำออกมาได้ดีมากๆเหมือนกันสำหรับ Felicity Jones แต่ถ้าเกิดชั่งน้ำหนักจากกระแสมันมา อันนี้ใช้คำว่ากระแสมาแล้วกัน ผมว่าโซอี้ซาดาน่าก็น่าจะฟาดเรียบนะ <laughs> อีกกับรางวัลออสการ์ก็น่าจบที่ออสการ์นั่นแหละนะครับโซอี้ซาดาน่าด้วยความที่วัยวุฒิผลงานเรียกว่างาน mass งานไม่ mass นางทำออกมาได้ดีหมดนะครับเขาก็คงจะเป็นขวัญใจฮอลลีวูดคนหนึ่งแหละนะครับผมว่าโซอี้ซาดาน่าน่าจะได้รางวัลนี้ไปนะฮะ แล้วมาต่อไปนะครับกับ Best Performance by an Actor in a Supporting Role นะครับ ก็ประกอบด้วยคีแรนคันกินจาก A Real Pain นะครับเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันจาก A Complete Unknown นะครับยูราบริซอฟจาก Anora นะครับกายเพียสจาก The Brutalist แล้วก็เจอร์มี่สตองจาก The Apprentice นะครับผม ก็อันนี้ก็ผมใช้คำว่าผมให้น้ำหนักกับกระแสเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าคีแรนคันกินจาก A Real Pain เนี่ย คือเหมือนจะฟาดเรียบเหมือนกัน เหมือนจะไม่พลาดเลย น่าจะมีพลาดเล็กๆน้อยๆ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกับโซอี้แหละ แต่หลักๆ แล้วเหมือน มันเหมือนกับนักแสดงที่เหมือนกับฮอลลีวูดเขาเขาอาจจะดูผลงานมาสักพักแล้ว ซึ่งเคียรันคันกินเนี่ยเขาก็สร้างชื่อของเขาสั่งสมของเขาในฐานะของนักแสดง โอเค หลักๆ มันอาจจะเป็นสายทีวีที่ดังๆ หน่อยคือ Succession เนาะแต่พอถึงเวลาที่เขามารับบทเล่นการแสดงภาพยนตร์เนี่ย แล้วมันกลายเป็นบทที่มันสมมากๆ เพราะว่าตัวละครของคีแรนคันกินที่เล่นใน A Real Pain เนี่ยก็ถือว่าเป็นบทสมทบที่กึ่งๆ จะเป็นบทนำคู่ด้วยด้วยซ้ำกับตู้ของเจสซี่ไอเซนเบิร์กอะครับ มันถือว่ามันค่อนข้างจะ อืมสูสีดูดีได้แหละนะครับ แต่เขาอาจจะถูกจัดวางให้เคลนคันกินมาลง supporting role แล้วก็อาจจะให้ทางก็คงจะเป็นแผนของเขาแหละ ก็คือเจสซี่ไอเซนเบิร์กก็คือไปชิงนำชายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ดูเหมือนถ้าเกิดจำไม่พลาดเหมือนชื่อของ เจสซี่จะไม่ติดนำชายนะฮะใช่นะฮะก็ก็เลยคิดว่าก็อาจจะเป็นคีแรนนั่นแหละครับ ที่น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ก็รับออสการ์กลับบ้านไปตามโซอี้นะครับผม ส่วนในสาขา Best Performance by an Actress in a Leading Role นะครับ มีประกอบด้วยไมกี้เมดิสันจาก Anora นะครับเฟอร์นันดาตอเรสนะครับ จาก I'm Still Here นะครับเดมี่มัวจาก The Substance นะครับคาร่าโซเฟียกาซอนจาก emilia perez นะครับ แล้วก็ซินเทียเอริโวจาก Wicked Part วัน โอ้โห อันนี้ยิ่งกว่า อะไรทั้งหมดคือกระแสก็เรื่องหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันผมว่าความเหมาะสม การเวลาต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย นักแสดงที่ถูกมองข้าม เป็นเหมือนกับ underrate ในฐานะนักแสดงหญิงคนหนึ่งนะฮะสำหรับเดมี่มัวนะฮะ ก็คงถึงทีที่นางต้องคว้าออสการ์กลับไปอยู่ในอ้อมอกนะฮะ และด้วยความที่เอาพูดตรงๆเลยเดมี่มัวเนี่ยเป็นนักแสดงที่อาจจะค่อนข้าง ชีวิตของนางค่อนข้างจะมีความ เศร้าๆในวงการนิดนึงนะฮะ เหมือนกับเหมือนกับตัวละครที่นางเล่นใน The Substance เลยไม่มีผิดไม่มีไม่มีเพี้ยนเลย คือ เจอแต่แบบ นู่นนี่นั่นคนขายว่าเออแบบขาย sex bomb ขายแนวทางนั้นอะไรอย่างนี้ไปนะครับ แล้วก็ ถูกสะสมมาด้วยอะไรต่างๆ แล้วกลายเป็นว่าตัวเองอาจจะได้ให้ความสำคัญในฐานะนักแสดงที่โด่งดังในฐานะเป็นภรรยาของบรูซวิลลิสหรือครั้งหนึ่งเคยเป็นแฟนของทางแอสตันคูเชอร์ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือ มันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ถูก underrate เลยแหละนะครับ และขณะเดียวกันความ underrate ของนางเนี่ยมันก็ด้วยความที่นางเองก็ไปรับผลงานหนังที่ค่อนข้างจะ เกรดบีซะมากกว่าด้วยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ชื่อของเดมี่มัวมันหายไปในระยะหลังๆนะครับ จนกระทั่งมี The Substance เนี่ยที่พานางทะลุกลับขึ้นมา และด้วยฝีมือการแสดงการแบบใส่สุดเล่นสุดแบบไม่ห่วงสวยไม่ห่วงอะไรเลยเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นการแสดงแบบที่ฮอลลีวูดเขา ยินดีที่จะรักอ่ะ ยินดีที่จะรู้สึกว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดจะต้องให้ใจใครสักคนก็คงจะต้องให้ เดมี่มัวไปสำหรับปีปีนี้ ผมว่า The Substance ไม่น่าพลาด ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารางวัลนี้จบที่เดมี่มัวแน่นอน <laughs> อันนี้มั่นใจเลยนะ อ่ะ ส่วนสาขาอีกหนึ่งสาขา ก็คือสาขา Best Performance by an Actor in a Leading Role นะครับ ประกอบด้วย Timothée Chalamet จาก A Complete Unknown นะครับ Ralph Fiennes จาก Conclave Adrien Brody จาก The Brutalist นะครับ Colman Domingo จาก Sing Sing แล้วก็ Sebastian Stan จาก The Apprentice นะครับผม อันนี้ ผมต้องพูดตรงว่าสาขานี้ผมเอง ค่อนข้างจะ เดาลำบากอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอเคถึงแม้ว่าตอนนี้ชื่อของ Ralph Fiennes กับ Conclave เนี่ย Conclave ค่อนข้างจะมา เน้นๆเหนือๆหน่อยในช่วงนี้นะครับ แต่นั่นแหละติดที่ว่าเราเองก็ยังไม่ดูผลงานภาพยนตร์เขาด้วยสิ เลยบอกไม่ได้ว่าเขาเหนือขนาดไหนนะ โอ้เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่รันทดเหลือเกินนะครับสำหรับ Conclave ที่ไม่ได้ดูในประเทศไทย ไม่ทันดูในเอาก็อาจจะได้ดูในประเทศไทยก็ได้ อาจจะได้ดูเมื่อไหร่ก็ได้ไม่รู้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ดูไง ปัญหาอยู่ตรงนี้นะฮะ Adrien Brody กับ The Brutalist คือโอเคอ่ะผมว่า ไม่รู้ว่าฮอลลีวูดรู้สึกยังไงนะแต่ตัวละครของเอเดนบรอดี้ใน Brutalist กับใน The Pianist เนี่ยที่พาเขาได้ชิงออสการ์แล้วก็ได้ออสการ์ด้วยเนี่ยสำหรับตอนนั้นนะ The Pianist นะมันอาจจะเป็นเวซ้ำนิดนึงสำหรับออสการ์ป่ะถึงแม้ว่ามันเป็นตัวละครคนละแบบกันนะตัวละครคนละอาชีพคนละสายงานความรันทดที่เจอมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวแต่ก็ได้องค์ประกอบของความเป็นตัวละครคนยิวตัวละครที่ เจอปัญหาเกี่ยวกับพิษสงครามอะไรอย่างนี้นะครับผมว่ามันก็เลยอาจจะ ไม่ใช่การแสดงที่ถ้าเกิดถามว่าเป็นไฮไลท์ที่มันโดดเด่นมากไหมผมว่าอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นสำหรับเอเดนโบดี้นะครับแต่ก็ได้ชิงออสการ์ด้วยฝีมือด้วยผลงานของเขาที่ออกมาประจักษ์สายตาแหละนะครับ ก็เลย อ่าแล้วคราวนี้มาทิโมธีชาลาเม่ซึ่งผมก็เพิ่งดู A Complete Unknown มาก็ คือถามว่าเขาเล่นเป็นบ๊อบดีแลนได้ เหมือนเป๊ะไหมผมพูดเลยว่ามันคงไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรอกนะฮะผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องการตีความอะไรบางอย่างได้แหละแต่ขณะเดียวกันพวกการอ่าเขาเรียกว่าคำพูดน้ำเสียงรูปแบบอะไรบางอย่างในการลงน้ำหนักในการพูดในการร้องเนี่ยโอเคมันมันจะมีสไตล์ของความเป็นบ๊อบดีแลน อยู่ในนั้นแหละนะครับก็คือถามว่าโอเคมันก็อาจจะเป็นการดึง character ของบ๊อบดีแลนมาใส่ในตัวของทิโมธีชาลาเม่แล้วก็ไหลไปกับภาพยนตร์ไหลไปกับ story ที่เขาอยากจะเล่านั่นแหละนะครับ อืมแต่ ก็ยังรู้สึกว่าน้ำหนักของทิโมธีชาลาเม่ถ้าเกิดได้ออสการ์ครั้งนี้เลยผมว่ามันก็จะดูแบบ นิดนึงอ่ะเพราะว่าผมว่าเขาอ่ะวัยวุฒิของเขาอ่ะเขายังไปได้ไกลเขายังมีผลงานอีกมากมายที่พร้อมที่จะกลับมาฟาดฟันออสการ์ได้อีกอะไรครับผมไม่แน่ใจว่าฮอลลีวูดจะมองแบบเดียวกับผมเปล่าที่รู้สึกว่า มันอาจจะไม่ถึงเวลาทิโมธีขนาดนั้นนะฮะมันแค่รอจังหวะรออะไรบางอย่างเหมือนกับครั้งหนึ่งที่เลโอนาร์โดดิคาปิโอโดนนะ <laughs> ไม่รู้จะคิดอย่างนั้นได้เปล่านะฮะอ่ะแล้วก็คนอื่นก็ยังโคแมนโดมิโกผมว่ามันก็จะดูเบาไว้นิดนึงถ้าเกิดเทียบกับคนอื่นๆที่ผมพูดมาก่อนหน้านะครับเซบาสเตียนสแตนถึงแม้ว่าเขาจะเล่นเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็เล่นได้ดีได้แหละนะครับดูสมจริงกับการเป็นโดนัลด์ทรัมป์จริงๆนะ แต่ผมว่าตอนนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ว่าฮอลลีวูดรู้สึกไงกับโดนัลด์ทรัมป์ในปัจจุบันนะครับหลังจากมีข่าวก็เพิ่งไปวิวาทต่อหน้าสื่อต่อหน้าคนทั้งโลกคนทั้งโลกได้ดูด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าไปวิวาทกับประธานาธิบดีของยูเครนนะครับน่าจะหลายๆคนน่าจะได้เห็นข่าวอยู่บ้างนะครับก็ โอ้ย ช่างมันอันนั้นเป็นเรื่องของปัจจุบัน <laughs> นะครับ เรื่องของอดีตเซบาสเตียนสแตนเล่นเป็นตัวละครนี้ดีไหมดีแต่ผมแค่รู้สึกว่าอาจจะเป็นจังหวะที่แบบว่า <laughs> เซบาสเตียนเล่นดีก็เล่นดีแหละแต่เออคนก็จะมีความแบบอืมถ้าเกิดให้รางวัลกับคนที่แสดงเป็นโดนัลด์ทรัมป์มันเหมือนกับเราให้คุณค่าโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้คิดอย่างนั้นได้หรือเปล่านะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดตัดออกไปก่อนหนึ่งตัวเลือกแน่ๆผมตัดผมส่วนตัวผมผมตัดเซบาสเตียนออกไปก่อนเลยนะครับคราวนี้อ่ะต้องเลือกจริงๆแล้วถ้าเกิด ว่ากันโดยแบบ ความรู้สึกจริงๆ ผมคิดว่าถ้าให้ผมคาดเดาใช้คำว่าคาดเดาแล้วกันนะ Ralph Fiennes น่าจะได้ออสการ์ในครั้งนี้ไป ซึ่งประเด็นที่ว่าเขาเคยเข้าชิงออสการ์มาแล้ว สาม ครั้งนะฮะ และยังไม่เคยได้สักครั้ง ถ้าเกิดเขาเข้าชิงครั้งที่ สาม แล้วเขาได้ครั้งนี้ มันก็คงจะเป็นความฟินของ Ralph Fiennes นะครับ ซึ่งก็เป็นนักแสดงคุณภาพที่เรารู้จักกันมาอย่างยาวนานนะครับ คราวนี้นะครับมาถึงรางวัลที่สำคัญที่สุดของค่ำคืนออสการ์ทุกๆปีนะครับ เพราะเป็นรางวัลสุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลที่ใหญ่สุดนะครับ ก็คือภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Motion Picture of the Year นะครับ รายชื่อรายนามประกอบไปด้วย Wicked Part วัน The Substance Anora Conclave The Brutalist Dune Part ทู Emilia Perez Nickel Boys A Complete Unknown และ I'm Still Here นะครับ โอ้โห คราวนี้เป็นปีหนึ่งที่ผมพูดตรงๆเลยว่านี่อีกเป็นหนึ่งสาขาที่ผมรู้สึกว่าผมเดาได้ยากเลยแหละนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเอาใจส่วนตัวก่อน ถ้าเกิดจะให้น้ำหนักกับภาพยนตร์เรื่องไหนที่ผมอยากเชียร์ให้ได้รางวัลออสการ์ ในทั้งหมดนี้ผมอาจจะเทน้ำหนักไปให้ The Substance นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายอมรับในความบ้าคลั่งของมัน แล้วมันไปได้สุดทางจริง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโอเคผมเองอาจจะมีความ awkward อยู่นิดนึง <laughs> ในตอนดูช่วงองค์ท้ายของทาง The Substance นะฮะ awkward นี่มันก็แอบกระอักกระอ่วนใจอยู่ประมาณพอสมควรแหละนะครับ แต่เราเข้าใจในแก่นสารการสื่อสารของมันอ่ะ ซึ่งมันอาจจะแรงแรงแรงมากๆเลยล่ะ แต่มันแต่มันถึงไง มันได้ผลไง แล้วมันทำให้คนดูแบบรู้สึกแบบโอ้ มันจบแบบนั้นแล้วมันลงตัว แล้วมาเชื่อมต่อกับตอนเปิดอีกโอ้โห ทุกอย่างมันเหมือนกับผ่านกระบวนการคิดที่ทำมาได้อย่างดี แล้วมันค่อนข้างจะเรียบเรียงได้อย่างสนุกบ้าคลั่งในการโอ้กำกับการตัดต่ออะไรต่างๆ แรงส่งของงานนี่มันค่อนข้างจะเด็ดแหละพูดง่ายนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าหลายๆอย่างองค์ประกอบแบบบ้าๆแบบนี้ผมผมเองแอบจะเอาใจเชียร์แบบเออให้ให้มันมีอะไรแบบแบบเนี้ยหลุดมาบ้าง ได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้ให้เกิดเหมือนนักทำหนังคนรุ่นใหม่ๆ ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำงานแบบบ้าพลังทำงานแบบเน้นความสะใจเน้นความอะไรแบบนี้มันก็สามารถที่ได้ออสการ์ได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ขอให้มันเป็นการการที่ทำคุณทำได้คุณภาพถึงเล่าเรื่องดีแล้วก็กิจกัดจิกเชิงสังคมได้แบบเจ็บปวดจริงๆเจ็บแสบจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าก็เลยเป็นน้ำหนักที่ผมเชียร์นะแต่คราวนี้ถ้าเกิดจะต้องเลือกภาพยนตร์ที่น่าจะได้รางวัลนะฮะโดยการคาดเดานะฮะผมว่าเท่าที่ผมดูกระแสมาวัดมาเนี่ยตอนนี้ Conclave จะเด่นกว่าทุกๆเรื่องนะครับ The Brutalist ช่วงหนึ่งเหมือนจะดูมาเลยแหละ แต่ตอนนี้ผมว่ากระแสมาเริ่ม drop ลงไปนะครับ แล้วเหมือน Conclave กำลังแซงขึ้นมา ซึ่งผมก็ยังอย่างที่บอกพอเรายังไม่เคยได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อน มันเลยบอกได้ยากเลยแหละว่า มันมีความเหมาะสมองค์ประกอบอะไรที่มันโดดเด่นขนาดนั้นที่ทำให้ส่งให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันกลายเป็นที่ยอมรับในหลากหลายสาขาในหลากหลายสถาบันหลากหลายรางวัลที่เขาให้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างล่าสุดก็คือได้รางวัล Best Ensemble ก็คือเป็นเหมือนกับตัวรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในในมุมของการให้จากกลุ่มนักแสดงในฮอลลีวูดนั่นแหละนะครับ ก็ อันนั้นก็จะเป็นเหมือนกับเป็นทางเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ สิ่งหนึ่งเนาะที่เป็นเหมือนกับ checkpoint ถ้าเกิดรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้รางวัลจากสาขาสถาบันเกี่ยวกับการแสดงสถาบันนักแสดงเนี่ย ที่เขาเลือกมาแล้วเขาให้ Best Ensemble เนี่ยมันก็อาจจะเป็นผู้ที่เป็นตัวเต็งของภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนั้นของออสการ์นั่นแหละนะครับก็เลยแอบคิดว่าเออคาดเดาพยากรณ์หรืออะไรสักอย่างที่คิดว่าน่าจะน่าจะใช่ก็คงจะเป็น conclave แหละที่ได้ไปนะครับผมแต่ อันนี้เป็นการเล่นสนุกๆนะครับไม่รู้ว่า ถึงวันจริงวันประกาศผลมันจะออกมาตรงเป๊ะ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 อย่างที่ผมเดาไว้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่ก็ถือว่า <laughs> เอออย่าถือสานะ <laughs> เพราะว่าเป็นปีนี้เป็นปีหนึ่งที่ผมพูดตรงๆแล้วเพราะผมอะ รู้สึกว่า ด้วยความที่หนัง หลายๆเรื่องเราก็ไม่มีได้ดูเนาะไม่มีโผล่มาให้เราดูอะไรเงี้ยผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้การคาดเดามันอาจจะเดาได้ลำบากนิดนึงกว่าหลายๆปีนะครับเว้นแต่ไอ้สายที่มันเหมือนกับว่าคนแบบดาลงดาราที่เหมือนจะไปกวาดทุกๆเวทีมาผมก็จะรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นมันก็คงจะไม่พลาด สะดุดก้าวสุดท้ายที่ออสการ์หรอกเนาะนะครับก็เลยนั่นแหละฮะมันเลยกลายมาเป็นเทปสำหรับปีนี้ที่ ผมเองก็จะมีท่าทีแบบอืมเหมือนจะใช่แล้วก็เหมือนจะไม่ใช่ด้วยใน ระหว่างที่พูดไปนะครับอ่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวรู้กันหลังจากจบวันที่ สาม ก็คือเช้าของบ้านเราวันจันทร์นี้นะครับเดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่าเป็นยังไงบ้างกับรางวัล ทั้งหกสาขาและรวมถึงรางวัลอื่นๆแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่ออสการ์ประกาศผลนะฮะก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นช่วงค่ำช่วง อ่าหรือว่าจะเป็นเช้าอีกวันหนึ่งของ หลังวันประกาศผลนั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็จะทำคลิปเป็นการ react การสรุปเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีประกาศผลออกมาจากออสการ์ สองพันยี่สิบห้า Academy Award นะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับเนิร์ดด้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ